กล้วยตากอะไรนะ
กล้วยตากไฮโซ <laughs> เราต้องไปกันแบบไฮโซเข้าสวน
ไฮโซ <laughs> ไปจาก
ปีหนึ่งค่ะปีหนึ่งเขาจะออกค่ะกล้วยผลผลิตก็
ปีหนึ่ง
พอความต้องการกับของออเดอร์ของลูกค้าค่ะ ถ้ากล้วยเนี่ยโดนสารเคมีก็ต้องมันไวต่อสารเคมีมาก มันจะถ้ามาใกล้เนี่ยมันต้นมันจะเหี่ยว ถ้าตัวเองปลูกเอง10 ไร่นี้มันก็ไม่พอเพียงกับลูกค้าที่จะบริโภคอะค่ะ
อื ม
เรามีลูกไร่ของเราด้วย ลูกไร่ที่น่ารักของเรา
อ๋อมี อ๋อ <laughs> ยังมีใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนเช้าทานเข้าไปจะไปบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลเพื่อจะให้คอเลสเตอรอลในร่างกายไม่เพิ่มขึ้น
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าอยากได้กล้วยตากไฮโซก็มาได้นะคะที่ตะพานหินนะ
พันธุ์กล้วยมะลิอ่องที่เราคัดสรรเป็นของดีจากพันธุ์ บางกระทุ่มนะคะ กระจายเพาะพันธุ์สายพันธุ์ให้กับ เครือข่ายของเราก็คือลูกไร่ของเราเนี่ยจะมีอยู่หลายจังหวัด พอเรากระจายเพาะสายพันธุ์แล้วเราก็จะนำซื้อกล้วยเข้าสู่โรงงาน โรงงานเราก็จะมาเป็นขั้นตอนที่จะมาผลิตคือรับซื้อกล้วยแล้วก็จะมาบ่มให้มันสุกได้ที่ลูกไร่นำเข้ามาแล้วเราก็จะมาทำการ เข้าโดมโดยพาราโบลาด้วยแสงพลังงานแสงอาทิตย์นะคะเรื่องของความปลอดภัยนี้เราได้ผ่านระบบของอย.และ GMP เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด กล้วยตากไฮโซของเราได้กระจายหน่อเพาะพันธุ์ออกสู่ลูกไร่แล้วก็จะรับซื้อเข้ามา พอรับซื้อเข้ามาแล้วก็จะมาทำ แปรรูปหลายๆอย่างก็จะมีกล้วยตากก็จะมีผงแป้งกล้วยแล้วก็ที่จุดเด่นๆก็คือเพื่อสุขภาพปลอดภัยที่สุดก็คือ ก็จะเป็น กาแฟผงแป้งกล้วยของเรานะคะ แล้วก็มาแวะชมแวะชิมได้ที่เราจะนำสู่ออกตลาดเพื่อจะมีความปลอดภัยให้แก่ลูกค้า ที่จะมา ช่วยอุดหนุนแล้วก็ นำสินค้าของเราไปใช้บริการต่อไปค่ะ ก็จะขอขอบคุณบริษัทประชารัฐและ พัฒนาชุมชนด้วยนะคะที่ดูแลไม่ห่างและอยู่ใกล้ชิดตลอดมาค่ะ
สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ยังบริษัทประชารัฐรักสามัคคีพิจิตรวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ ผ่านมาที่ดิฉันก็ได้นะคะ ในนาม MD ของบริษัทนะคะ เบอร์โทรนะคะฝากไปเลยนะคะ 0894377792 ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ